อ่าครับผมพูดถึงสติปัฏฐานสี่อะครับอ่าเราเราจะทราบได้อย่างไรว่าในใน moment ไหนในช่วงไหนของของการปฏิบัติที่เราควรจะโฟกัสที่ฐานกายหรือเวทนาหรือจิตหรือธรรม อย่างเงี้ยครับผม
อ่า เวลาเราศึกษานะ เป็นแผนที่นะ ว่าการเจริญสติ เรามีฐานที่ตั้งของสติเป็นกายเวทนาจิตธรรมอันนี้เรียกว่า เป็น concept เป็น basic นะ ทีนี้พอมันเยอะ โอ้โหมีทั้งกายกายมีแยกออกไปอีกลมหายใจสภาวะทางอิริยาบถนะหรือว่าไอ้เวทนาเนี่ยเดี๋ยวเป็นสุขบ้างเดี๋ยวเป็นทุกข์บ้างหรือบางทีเนี่ยนะไอ้สภาวะจิตสงบบ้างฟุ้งซ่านบ้างจิตมีราคะไม่มีราคะจิตมีโทสะไม่มีโทสะเนี่ยมันเยอะเหลือเกินจนกระทั่งคนเนี่ยนะพอไปศึกษาเรื่องสติปัฏฐานสี่แล้วเนี่ยมองว่าเป็น อะไรที่เยอะเกินไป บางทีไปว่าพระพุทธเจ้าอีกบอกว่าอืมสอนธรรมะนี่แบบมันน่าจะง่ายนะ ที่ผมเคยได้ยินมาบ่อยที่สุดนะคนสมัยเนี้ยชอบพูดคำว่าธรรมแท้เนี่ยต้องเรียบง่ายนะต้องไม่มีอะไรแบบต้อง ทำง่ายๆ <laughs> ทำทำได้แบบสบายๆอะไรแบบนี้เนี่ยไอ้ไอ้ตรงตรงนี้เนี่ยมันก็พอไอ้ที่ทำไปสบายๆเนี่ยโดยไม่เข้าใจไว้ก่อนนะพอไปถึงจุดหนึ่งมันตันแล้วก็ไปต่อไม่ถูกนะนี้อย่างเอ่อพอเราเกิดความสงสัยเนี่ยก็เป็นความสงสัยที่ดีนะครับว่า เป็นความสงสัยบนพื้นฐานของทฤษฎี ว่าการเจริญสติมีทั้งฐานคือกายมีทั้งเวทนามีทั้งจิตมีทั้งธรรมเนี่ยเราควรจะน้อมเข้ามารู้อันไหนก่อนเราควรจะ ตัดสินได้ยังไงนะว่าณนาทีนี้เวลานี้เลยเนี่ยเราควรรู้อะไรก่อนอ่ะอย่างเวลาที่ผมจะตอบคำถามตัวเองนะ ตอนตอนที่ผมพยายามหาคำตอบให้ตัวเองเนี่ย ผมสังเกตได้อย่างหนึ่ง ว่า ตอนที่ เราจับจุดไม่ถูกว่าตอนนี้ควรจะรู้อะไร มันเป็นตอนที่เรานึกถึงทฤษฎีมากเกินไป เรานึกถึงว่ามีกายมีเวทนามีจิตมีธรรมนะมันนึกเป็นขั้นๆและอีกอันหนึ่ง ที่ทำให้ เกิดอาการแส่สายเกิดอาการไม่ปักแน่วเข้าไปรู้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็คือ เราหลงอยู่กับความฟุ้งซ่าน ซึ่งเนี่ยกว่ากว่าจะจับจุดนี้ได้นะ ใช้เวลานะคือคือมันต้องมีการพยายามสังเกตตัวเองยอมรับตัวเองแล้วก็มา บางทีเนี่ย ศึกษา แนวทางที่พระพุทธเจ้าให้ไว้ซ้ำๆ จนกระทั่ง มันถึงจุดหนึ่งอ่ะที่ภาวะทางใจของเราเนี่ยมันจะมีเพียงพอนะที่จะจูนติดกับธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านประทานไว้ มันได้เห็นข้อหนึ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะบอกว่า ความฟุ้งซ่านก็ดีความลังเลสงสัยก็ดีเป็นนิวรณ์ เป็นเครื่องถ่วงสติณจุดเกิดเหตุนะณจุดเกิดนิวรณ์เนี่ย สิ่งที่เราต้องทำนะมีอยู่สองอย่าง หนึ่งคือเห็นความไม่เหมือนเดิมของมันเห็นความไม่เที่ยง มันพร้อมจะไม่เหมือนเดิมได้ในแต่ละลมหายใจ นาทีไอ้ลมหายใจนี้สงสัยลมหายใจหน้าอาจจะเลิกสงสัยแล้วก็ได้ความสงสัยอาจจะหายไปจากจิตแล้วก็ได้นี่คืออันดับแรกที่พระพุทธเจ้าให้ดูนิวรณ์ให้จัดการกับนิวรณ์ อันดับที่สอง บอกว่า ถ้าหากพิจารณาโดยความเป็นของไม่เที่ยงแล้วไม่หายไป ก็ให้พิจารณาหาสาเหตุ ว่าทำไมมันถึงสงสัยทำไมมันถึงฟุ้งซ่านอย่างในกรณีนี้ นะ ตัวสาเหตุก็คือ เราจับจุดไม่ถูกว่า นาทีหนึ่งหนึ่งวินาทีนั้นๆเนี่ย เราควรจะรู้อะไรก่อนในภาวะที่กำลังเกิดขึ้น ถ้าหาก เราไม่ทำความเข้าใจไว้ดี มันก็จะติดมันก็จะคล้องมันก็จะสงสัยต่อไปเรื่อยๆนี่คือต้นเหตุของนิวรณ์ ที่เราพิจารณาเห็น นะ นี่วิธีที่จะกำจัดนิวรณ์ ทำยังไงนะด้วยการโยนิโสมนสิการเนี่ยนะเราก็โยนิโสด้วยการ มองว่าที่พระพุทธเจ้าสอนให้พิจารณากายเวทนาจิตธรรมเนี่ยไม่ใช่ให้พิจารณาทีเดียว แต่ให้พิจารณาภาวะที่กำลังปรากฏเด่นอยู่ณขณะนั้น อย่างเช่น อันเนี้ยนะ ที่มันชัดเจนเลยก็คือเวลาที่เราเกิดความสงสัย สิ่งที่กำลังปรากฏเด่นอยู่ที่สุดเนี่ยก็คือความสงสัยนั่นแหละ ตัวนิวรณ์นั่นแหละคือภาวะที่กำลังปรากฏเด่นโดยไม่ต้องค้นหา นี่เราดูนิวรณ์ยังไง หลักการของเราเนี่ย คือแต่ละคนเนี่ยก็จะคิดเอานะ แต่วิธีที่พระพุทธเจ้าให้ไว้ถ้าหากใครทำมาเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยจะเห็นเลย ว่าพระพุทธเจ้าให้จับหลักจับจุด นะมีศูนย์กลางของสติอยู่ที่อานาปานสติคือเห็นเห็นให้ได้นะว่าณขณะที่กำลังหายใจเข้าหายใจออกนั้นมีความสงสัยอยู่มากหรือน้อย ถ้าสงสัยมากมันจะวนมากถ้าสงสัยน้อยมันจะลอยแผ่วๆเหมือนกับสายหมอก ที่มาพยายามเคลือบจิตเรา นาทีนั้นเราจะได้คำตอบเนี่ยคือผมได้คำตอบจากตรงนี้ นะโดยส่วนตัวเนี่ยเคยผ่านคำถามนี้มาแล้ว แล้วก็ได้คำตอบจากไอ้จุดที่มันคลิกเนี่ยณจุดจุดนั้นเลยผมยังจำโมเมนต์นั้นได้นะคือมันมีความสงสัย ว่าเอ๊ะตอนนี้จะดูอะไรก่อน แล้วมันฉุกใจคิดถามตัวเองขึ้นมาว่าตอนนี้ภาวะอะไรกำลังเด่นก่อน เนี่ยก็คือภาวะคิดวนภาวะฟุ้งซ่าน ก็ดูอันนั้นสิดูตัวที่เป็นความฟุ้งซ่านความฟุ้งซ่านอยู่ในหมวดไหนอยู่ในหมวดจิตตานุปัสสนาจิตไม่สงบ นะจิตไม่สงบจิตฟุ้งซ่าน อยู่ในหมวดจิตตานุปัสสนาเนี่ยอันนี้เราได้ฐาน ได้ใช้ประโยชน์จากฐานความรู้ทางทฤษฎี ว่าไอ้นี่มีที่มาที่ไปมี ปรากฏอยู่ในขั้นตอนที่พระพุทธเจ้าสอนเจริญสติปัฏฐาน ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราคิดขึ้นมาเองแต่มันตรงกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ เนี่ยมันก็เลยหายสงสัยแล้วจากนั้นนะ พอ เหมือนกับอยู่ในอารมณ์วกวนอยู่ในอารมณ์แบบไปดูหนังมาไปฟังเพื่อนเขาเมาส์มากำลังมึนกับไอ้ชาวโลกเขาเนี่ยนะแล้วกลับมาถามตัวเองว่าเฮ้ย ภาวะทางกายภาวะทางใจหายไปไหนแล้วนะดูไม่ดูไม่ออกแล้วดูไม่ถูกแล้วเนี่ยมันก็จะเข้ามาสู่จุดคลิกจุดที่ผ่านมาแล้วเนี่ยแหละนะ ถามตัวเองว่าภาวะอะไรกำลังปรากฏเด่นอยู่ พบคำตอบว่าก็ภาวะมึนไงภาวะกำลังฟุ้งซ่านไงภาวะกำลังที่จับอะไรไม่ติดไงเนี่ยภาวะนั้นแหละที่กำลังปรากฏเด่นแล้วเราก็จะได้เอามาเทียบเคียงนะว่าเนี่ยที่กำลังหายใจอยู่เนี่ยนะหายใจฝึกฝึกอานาปานสติมาอย่างถูกต้องเนี่ย ที่กำลังหายใจอยู่ณขณะนี้มันกำลังหายใจเข้าออกอยู่ด้วยความฟุ้งซ่าน มากแค่ไหน จะมึนแค่ไหนก็ตามจะรู้สึกจิตมวนม้วนต้วนยังไงก็แค่ไหนก็ตามเนี่ย ให้ยอมรับไปตามจริง เพราะมันกำลังเป็นภาวะที่กำลังปรากฏอยู่จริงๆนะเราไม่ต้องไปหาที่ไหน มันปรากฏอยู่เดี๋ยวนั้นแหละ คือต่อต่อมาเนี่ยผมก็พบว่าพอรู้อย่างนี้นะรู้โดยเทียบ ว่าลมหายใจหนึ่งกับอีกลมหายใจหนึ่งมันมวลมากน้อยเพียงใดต่างกันยังไงเนี่ย นะมันได้ผลทุกครั้ง ไม่กลับมาสงสัยอีกเลย ว่าตอนนี้เราควรดูกายหรือเวทนาหรือจิตหรือธรรม เพราะไอ้ภาวะฟุ้งซ่านภาวะที่มันเป็นนิวรณ์ภาวะที่มันสงสัยตรงนั้นเนี่ยนะ มันเป็นภาวะที่ไม่ดี ขนาดภาวะที่ไม่ดีเรายังดูได้เนี่ย ไอ้ที่ภาวะดีๆภาวะที่เป็นสมาธิภาวะที่จิตเนี่ยมันคิดเป็นกุศลภาวะที่จิตเนี่ยมีสติตั้งมั่น มันก็ดูได้หมด มันยิ่งดูได้ง่ายขึ้น ไอ้ของ ถ้า ถ้าผ่านการดูของไม่ดีมาได้แล้วเนี่ย ไอ้ของไม่ดีเนี่ย ไอ้ของที่ดีเนี่ย มันจะยิ่งดูได้ง่ายขึ้น อ่า คุณมานะชัย มีคำถามต่อไหมครับ เชิญเลยครับ
ไม่ไม่มีแล้วครับขอบคุณอาจารย์มากเลยครับ
โอเค ครับ ครับผม